ไม่ว่าจะเป็นกรณีน้องไอซ์บรรดาจำพวกแก๊งยูทูบเบอร์
จำพวกข่าวสารที่ขึ้นบนฟีดของพวกเราทั้งหลาย
และข่าวสารที่ขึ้นบนเพจ และบรรดาน้องนุ่น ที่ห้ำหั่นราวีจนเสียชีวิต
ดูกรณีน้องแพรรี่ไพวันเขาได้เขียนเตือนน้องไอซ์ไว้อย่างนี้ว่าในโลกที่ทุกคนแสวงหาเงินทองชื่อเสียงความสำเร็จและอื่นๆอีกมากมายในโลกที่ทุกคนเอาแต่วิ่งแข่งขันและเดินไปข้างหน้าอย่างเร่งด่วนเร็วคือชนะช้าคือไม่ทันโลกแพรรี่ยังอ้างคำสอนของบุคคลสำคัญของโลกอย่างเช่นท่านองค์ทะไลลามะโดยกล่าวไว้ว่ามนุษย์เราเกิดมาเพื่อถูกรักแต่สมบัติข้าวของเงินทองเกิดมาแค่เพื่อถูกใช้อย่าเอาแต่รักสมบัติข้าวของจนมองเห็นเพื่อนมนุษย์เป็นแค่ที่หยิบฉวยเอาผลประโยชน์เท่านั้นเลยนะคะทุกคนต้องการความรักที่ดีและเราควรส่งต่อมันให้คนที่อยู่ใกล้ๆเราอย่างมากที่สุดอย่าเมินเฉยใส่ใจที่เราควรรักนะคะเพราะทุกคนเกิดมาเพื่อต้องการที่จะถูกรักด้วยกันทั้งนั้นปลอเป็นกำลังใจให้คุณไอซ์ค่ะ แพรรี่นับว่าเป็นนักเขียนที่ไม่ทิ้งลายเดิมและที่สำคัญเองเขาก็ยังมีทัศนคติในเชิงพุทธที่ค่อนข้างมีกลิ่นพอสมควรสำหรับดาราและนักแสดงหน้าใหม่ในอดีตจะเป็นผู้ปากกล้าใจถึงในแวดวงศาสนาก็ตามทีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอกระโดดมาเป็นพิธีกรเป็นดารานักแสดงก็ถือว่าเป็นแบบอย่างและเป็นไอดอลของเยาวชนคนรุ่นใหม่ก็ว่าได้นับได้ว่ามี ดี เอ็น เอ ทางด้านพุทธศาสนาในการดำเนินชีวิตซึ่งหลายๆท่านหลายๆคนก็นำไปเป็นต้นแบบและก็เป็นสตอรี่ในการดำเนินชีวิตและทำให้หลายๆคนมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตจากเน็ตไอดอลที่นามว่าแพรรี่ไพรวัลย์ซึ่งมีหลายๆตัวอย่างซึ่งเป็นตัวอย่างแทบจะไม่ดีเลยก็ว่าได้แม้จะเป็นเน็ตไอดอลทางด้านยูทูบเบอร์โดยเฉพาะบรรดายูทูบเบอร์รุ่นใหม่ๆรวมทั้งคนสามัญชนทั่วไปที่พยายามห้ำหั่นราวีกันด้วยความรักเอามาเป็นตัวประกันแถมยังมีการห้ำหั่นราวีด้วยการเข่นฆ่าเอาถึงชีวิตจนทำให้การเสียทั้งทรัพย์สินเสียทั้งชีวิตเสียทั้งความรู้สึกทำให้โลกนี้ดูไม่น่าอยู่เลยก็ว่าได้อย่างนี้แหละจึงต้องมีคนต้นแบบในการดำเนินชีวิตเพื่อการใช้ชีวิตที่มีความหมายสำหรับการเกิดมาครั้งหนึ่งในการอยู่บนโลกใบนี้ถ้าว่าหญิงใดชายใดหากหมดกำลังใจหรือหาวิธีออกจากความทุกข์ใจที่สั่งสมมานานไม่ได้แนะนำไปฟังคุณพศินอินทรวงศ์ซึ่งนับว่าเป็นผู้ให้แรงบันดาลใจให้ทัศนคติมุมมองและแง่มุมต่างๆในการดำเนินชีวิตยังมีความหมายซึ่งถือว่าเป็นผู้ให้แรงบันดาลใจเป็นนักคิดนักเขียนเป็นทั้งศิลปินและหัวใจเต็มไปด้วยผู้ใฝ่ในทางธรรมล้วนๆและน่าจะทำให้หลายๆคนสามารถพลิกชีวิตจากทัศนคติลบๆในการใช้ชีวิตมาทั้งชีวิตอาจจะเปลี่ยนไปได้ภายในพริบตาเดียวก็เป็นได้เพราะทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาไม่ว่าจะเป็นกรณีของน้องไอซ์หรือแม้แต่บรรดายูทูบเบอร์ทั้งเก่าและใหม่ รวมทั้งกรณีของน้องนุ่นที่มีผัวโหดถึงขั้นเอาชีวิตไปตายด้วยความรักที่เกิดจากการแย่งชิงและความเข้าใจผิดในการดำเนินชีวิตของคู่ชีวิตกลับกลายเป็นคู่อาฆาตพยาบาทอย่างนี้อาจทำให้สังคมของเราที่เต็มไปด้วยความรักๆใคร่ๆของวัยหนุ่มสาวที่ไม่รู้จักแยกชั่วแยกดีอาจทำให้เกิดความพลาดพลั้งและเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีในสังคมที่ไม่ควรเอาแบบอย่างเลยจนอาจนำไปสู่กระแสในการที่จะพากันกระทำความผิดที่ขาดความยั้งคิดและไม่รู้จักรับผิดชอบชั่วดีก็เป็นได้จึงเตือนมาให้กับพวกเราทุกคนให้มีความสำนึกสำเนียกในใจเสมอว่าถ้าหากขาดความรับผิดชอบชั่วดีควรที่จะหันเหตัวเองไปในทิศทางที่จะเป็นไปเพื่อการละความชั่วอันเกิดจากความเห็นแก่ตัวทั้งสิ้นที่เกิดบนข่าวในโลกโซเชียลมีเดีย